สวัสดีครับ สวัสดีที่สำนักงานนะครับ พี่น้องเอ๋ยมาเบิงฉาก ฉากคืองามแท้นะครับ เพิ่นตั้งฉากลองเบิงนะครับ นี่ครับฉากตรงกลางนะครับ พี่น้องโอ้งามแห้งนะครับ สีสันสดใสเลยครับ สีอันน้ำทะเลนะครับ โอ้แดดส่องตาปาดงามงามงามฉากหมอลำเพชรลำเพลินปีซีครับพี่น้องครับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นให้ลองตั้งเบิ่งเพราะว่าสิได้ลองเบิ่งว่าฉากเขาสูงปานใดสูงสุดยอดมันพูนนะครับพี่น้องบาดนี้ตรงกลางก็สิเป็นจอ แอล อี ดี ครับตรงนี้ตรงโล่งๆนี่นะครับตัวนี้ก็สิเป็นฉากอิหยังก็ซุ่มเนาะตรงนี้สิเป็นอันนี้เป็นจอ แอล อี ดี แล้วก็พูนอยู่พุ่นอีกนะครับเพิ่นบ่ทันได้ใส่อยู่ทั้งพุ่นก็มีนะครับ อันนี้คือทดลองว่าซั่นเพิ่นว่าทดลองทดสอบเบิ่งว่ามันสิขึ้นสูงในส่ำใดนะครับพี่น้องพูนนะครับ สูงจนเทินเลยครับว่าเทิงเวทีอีหลีก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับสากซุ่มเด้เฉพาะซุ่มนะครับ ส่วนสากล่างสากประกอบทั่วไปก็จังว่ากันอีกนะครับเพิ่นพุ่นนั่งเตรียมไว้อยู่ทั้งพุ่นนะครับเนาะโอ้งามงามพี่น้องงามฉากนี่สบายตาดีนะครับ มีรูปเพชรรูปดาวนะครับพุ่นนะครับงามงามเมื่อเปิดฤดูกาลเพิ่นคือว่าเพิ่นบ่ได้ขึ้นสุดพญาหัดเพิ่นว่าบ่ได้ขึ้นสุดนะครับ แต่ว่าบัดนี้เพิ่นเอาขึ้นสุดลองเบิ่งนะครับ โอ้งาม ตรงกลางก็สิเป็นจอ แอล อี ดี นะครับพี่น้องนี่นะครับเพิ่นลองตั้งเบิ่งอยู่เวทีอยู่อันสำนักงานนะครับ เวลาเราไปตั้งจริงก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับ ความสูงของฉากนะครับ ให้มันวิดจอ แอล อี ดี ว่าซั่นเพิ่นว่าอ่ะสวัสดีที่สำนักงานอีกหนึ่งคลิปนะครับมื้อนี้อาจารย์หลอยกะ เข้ามาสำนักงานเอารถไปล้างมาฮอดแต่แล้วว่างั้นนะครับเพราะท่านได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องว่าจะไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่พอจะได้เดินทางไกลนะครับล้างรถบ่ได้ล้างตั้งแต่พู้นนะตั้งแต่อันหน้าฝนพู้นนะพี่น้อง จนเบิดฝนแล้ว ก็เลยว่ามาลองล้างเบิ่งเหลี่ยมยุบๆเลยบัดนี้น้องบูบูบักบูบูบูอย่างเดียว <laughs> นะครับล้างออกแล้วใสปิ้งเลยพี่น้องเอ้ยเตรียมไว้ออกงานในบัดนี้เหลือแต่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ล้างแล้วก็งามตัวละเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปรถให้เบิ่งจักเทื่อมันนั่นสกปรกหลายมันบ่ค่อยได้ล้างนะครับบัดนี้ล้างแล้วก็เลยมามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันน่าสนดอกนี่นะครับเหลื่อมกาบๆเลยบัดนี้แก้วแก้วแก้วเตรียมพร้อมออกงานเฮ้อมาแต่ไสเนาะบัดนี้เนาะว่าจะได้พ่อใหญ่ยาว
งานอยู่นี่ละ
ว่าพ่อใหญ่ยาว
ครับ
กินข้าวไป
กินแต่เช้า
โอ้กินแต่เช้า
เรือแต่ยามแลง
มายัง เฮ็ดเองมันบ่นี่บาดเถอะคือแน่นอนแต่ว่า
ขึ้นโค้งถาเขา
ปาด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 แก้ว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 สุดยอดเลยพอยาว
เตรียมโค้งถา
อ่า
แต่เขามาติดนี่
เออ
เตรียมความพร้อม
<laughs> สุด สุดยอด
เขางง
อ่าแม่นแล้วสุด
ก่อนออกงาน
สุดยอดสุดยอด เมื่อคืนเห็นเพิ่นเฮ็ดกับพ่อใหญ่ตูกับผู้ใดแน่เมื่อคืนนี่ สามสี่ห้าคนน่ะเพิ่นพากันเฮ็ดเมื่อคืนนี่ ลุงตูไปกับผู้ใหญ่บ้านบ่ไปรับงานบ่
ไปรับงาน
อ๋อแก้วแก้ว เห็นว่าไปรับงานทั้งอิหยังก็อำเภอพังโคน
ถูกต้อง
พูดน่ะ รับงานวันอ่าเดือนหยังก็เดือนมีนาบ่นะครับเห็นเพิ่นลงเฟซอยู่นะครับ
มีหน้า
เอา อาจารย์เมื่อกี้มาบ่คือจังเห็นรถอาจารย์อุเทนได้ย่างไปเบิ่งก่อน มื้อแลงก็สิได้ ไล่สดอีกน้องเล็กต้าสิเข้ามาอีกไล่สดมื้อแลงสิได้เป็นหยังก็ร่วม รอดร่วมยอดผาป่านะครับ คำจักหน่อยก็สิผู้ใดมาแหน่ก็สิมาตุ้มโฮมกันอยู่พี่ละคำจักหน่อย นักดนตรีก็กำลังลั่นสคริปต์ไล่สคริปต์กันอยู่ตอนนี้ นะครับ เห็นรถจานอุเทน จานเมื่อกี้มาบ่เนาะบัดนี้เนาะ เห็นใน น้องเล็กตาว่าอยากให้อาจารย์เมื่อกี้มาซอยกันมื้อแลงว่าซั่น เดี๋ยวถามตามอุเทนก่อนมาบ่ เห็นแต่รถ จานเทน
ครับผม
จานเมื่อกี้มาบ่นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยบ่ได้มาครับบ่ได้มา
เอาติ
แม่นครับ
เห็นน้องเล็กตาเว้าเมื่อคืนนี่ว่าโอ้อาจารย์เมื่อกี้ว่างมาบ่เนาะว่าซั่นว่า
อ่าเพิ่นถามกันอยู่ผมก็ถามอาจารย์เมื่อกี้ว่ามันมีผู้ใดประสานบ่ว่าซั่นบ่มีผู้ใดประสานผมมาเด้ออาจารย์ว่าซั่นผมสิไปธุระว่าซั่นว่ามันก็เลย
บ่ เอา แสดงว่าเล็กตาบ่ได้โทรหาได้นี่
อ่านั่นน่ะการ
เห็นเมื่อคืนเพิ่นว่ากันอยู่ว่าสิให้อาจารย์เมื่อกี้มาเพราะว่ามื้อแลงนี่คือสิ สิได้ร่วมสรุปยอด
อืม
ผ้าป่ามื้ออื่นก็สิได้มอบนะ
ครับก็คุยกันอยู่ดีก่อนผมสิออกมาโทรหาอยู่เด้มันก็โทรอยู่เด้
ก็เลยบ่ บ่ แสดงว่าเล็กตาบ่ได้โทรได้นี่
ก็เลยบอกว่าเพิ่นบ่ได้ประสานผมมาเลยซั่นผมเลยได้ออกมาก่อนเพิ่นก็สิไปธุระเพิ่นนำ
โอ้ย ก็สิบ่ได้ดนตรีดนตรีอัน คาราโอเกะคือเก่าติมื้อแลง
ไปเผาทำตำมีนั่นแหละครับ
แสดงว่าอาจารย์เมื่อกี้แล้วก็สแตนบายอยู่แต่ว่าหังบ่มีผู้ใดทักหาเราบ่
แน่
อ
คุยกันแล้วก็โทรืหาอีกบ่รอมึงมาฮอดก็โทรหาอีกเลยว่าผมสิออกมาก็โทรอยู่
ม ข่อยก็ค่ายากกันไปล้างรถอยู่ก็เลยบ่ได้ถามเล็กตา
นี่แล้วบ่ได้ประสานกันเลยครับประสาน
เออคันอาจารย์เมื่อกี้มาก็สิม่วนอีกตัวมื้อแลงซะนี่
แม่นมันก็สิครบ
บุญผาป่าเนาะ
ครับ
อืม
คุยกัน
ไปไสล่ะซุ่มนี่ไปไสนี่คือบ่เห็นผู้ใดอยู่
ลูกๆกับ ไอ้ดีไปโกสุมไปเอาของว่าซั่นสั่งของ
แน่ ไปอีกแล้ว
เดี๋ยวก็ออกมาเราไป
ข่อยก็มาแต่โกสุมแล้วว่างั้นเอารถไปล้าง
ครับ ไปโดนเติมแล้ว
เออ
ผมก็มาฮอดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงพุ่นล่ะ
เออเออเอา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 จังว่ากัน
พักผ่อน
<laughs> จังว่ากันบ่มีผู้ใดอยู่แต่สำนักงานมิตรซีรีอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ก็อยู่ไปก็มีแต่ปลาอ้วนอยู่
ผู้ใหญ่บ้านก็ไปรับงานกับพ่อใหญ่ตู
ครับ
ก็เลยพาพี่น้องเบิ่งฉากพุ่นน่ะขึ้นไม้ตั้งกันเลยอยู่พุ่นน่ะเอาสรุปอาจารย์เมื่อกี้บ่ได้มาเนาะ
บ่ได้มาครับ
โอเคครับพี่น้อง
การประสานงาน
อาจารย์เมื่อกี้บ่ได้มานะครับประสานงานกันจังไดบุ ที่แรกเห็นว่า ให้อาจารย์เมื่อกี้มาช่วยเด้อมื้อแลงนะครับมาอันนี้นะครับมา เล่นดนตรีให้ แต่บัดนี้อาจารย์อุเทนว่าบ่มีผู้ใดประสานไปว่าซั่น เมื่อคืนก็เห็นน้องเล็กตาเว้าอยู่แสดงว่าเพิ่นบ่ได้โทรหากันเอ้า จังไดก็จังว่ากันสนามมื้อแลง บนละเวทีหน่อยเฮาหมองเก่าบนละมื้อแลงนะครับพี่น้องนะครับฉากใหม่ของเพชรลำเพลินนะครับฤดูกาลปีที่สี่นะครับยังกองอยู่บนก็มีนะครับเดี๋ยวเพิ่นกัดสิละเอาไปขึ้นวันที่สิบเจ็ดพุ่นละพี่น้องอ่ะวันที่สิบเจ็ดนะพี่น้องเด้อพอกันอยู่ท่าขอนยางนะครับสารคามวันที่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องจะได้กลับมาพบปะสังสรรค์กันเด้อพี่น้องอยู่ไกลทางพี่หรือว่าผู้ใดอยู่ไกลก็อย่าลืมเข้าเบิ่งในกลุ่มปิดนะครับซื้อบัตรจองตั๋วกันนะครับเนาะเอาเดี๋ยวมื้อแลงก็สิได้ไลฟ์สดพุ่นละเวทีน้อยเพชรซาอุปาซิวพุ่นละมื้อแลงนะครับเดี๋ยวจังไดคำจังหน่อยก็คือสิทยอยมาอยู่ดอกมื้อนี้ก็สิเป็นมื้ออ่าปิดยอดนะครับปิดยอดผ้าป่าเพื่อสมทบโรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือนะครับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็สิได้เอาเข้าไปสมทบมื้ออื่นก็แม่นสิได้เอาไปมอบนะครับสำหรับยอดผ้าป่านะครับสิได้ตัวใดเดี๋ยวมื้อแลงมาเบิ่งกันรายละเอียดต่างๆนะครับเนาะเมื่อคืนพี่น้องก็ซอยอ่าต่อยอดมาบักหลายเลยนะครับพี่น้องสมทบมาหลายเลยนะครับมื้อคืนนี้ก็ดีมื้อนี้นะครับก็สิอีกเป็นมื้อนึงนะครับมื้ออื่นเพิ่นจังสิได้ส่งมอบนะครับจังสิได้เอาไปให้ทางโรงเรียนนะครับสำหรับยอดผ้าป่าเนาะอ่ะโอเคพี่น้องนี่ก็อยู่ในสำนักงานคือเก่าคือเดิมนะครับคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าฝ่าลืมอย่าฝ่าถิ่มอย่าฝ่าปะนะครับเบิ่งแย่งกันนะครับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตเอาซ้ำนี้ครับสวัสดีที่สำนักงานยามมื้อแลงครับ